โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Princess Connect นะครับผม แล้วก็จริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็จะมีอีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์ของน้องนักสืบคาสึมินะครับมาแล้วนะครับ ก็โอเค คือจริงๆวันนี้เนี่ยผมเคลียร์ข้อมูลของบอสระดับ VeryHard ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเลยไม่ได้อัดข้อมูลของตัวบอส VeryHard จริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่อันเนี้ยคือผมอ่านข้อมูลของ skill ละมันคล้ายๆกันนะครับ ผมก็เลยเออเอามาพูดได้นะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าบอส VeryHard นะครับคือบอสเลเวลเก้าสิบนะครับเลือดของบอสเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีกหนึ่งแสนนะครับโอเคก็สำหรับรายละเอียดนะครับก็คืออันเนี้ยมันไอเรื่องของ skill นะครับมันจะคล้ายๆกันเลยก็คืออันอันแรกนะครับเป็นตัวที่โจมตีเวทนะครับส่วน Union Burst นะครับก็คือทำ damage เวทสูงแก่ศัตรูทั้งหมดตามค่า เอช พี สูงสุดของตัวละครและลดพลังป้องกันเวทนะครับทำ damage เวทปานกลางแก่ตัวละครตัวที่สองและสามจากด้านหน้าพร้อมทำให้ stun นะครับทำ damage เวทเล็กน้อยแก่ตัวละครตัวที่สองจากด้านหน้านะครับลดพลังโจมตีกายภาพลด ที พี และทำให้ติดสถานะต้องสาปสถานะผิดปกติของ skill นี้จะคงอยู่แม้จะทำให้ damage ไร้ผลแล้วก็โจมตีดุเดือดขึ้นเมื่อ เอช พี เหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับสำหรับทีมที่ผมใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยจุน มาโคโตะ เอริโกะ เล แล้วก็คริสติน่านะครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมลองใส่ยุยปีใหม่นะก็สามารถยื้อได้แหละแต่ว่ามัน damage ไม่พอครับเลือดของบอสอ่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนมันเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยใช้ทีมที่เป็นหนึ่งแทงและสี่ full damage ไปเลยนะครับในการจัดการบอสอย่างที่เห็นนะครับก็คือเนื่องจากมาโคโตะเนี่ยมันโดนลด ที พี บ่อยนะครับจาก skill ของบอสเพราะฉะนั้นผมเลยใช้เลเข้ามาทดแทนนะครับเพราะเลเนี่ยมันก็ลดเกราะให้เพื่อนได้เช่นกันนะครับเอ่อเพื่อนๆเนี่ยถ้าหากไม่มีเลนะครับก็สามารถใช้ชิโนบุที่สวมเซนโยทดแทนได้นะครับผมก็ทดแทนได้เหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะสามารถจบเอ่อเทพีโศกาได้ในรอบเดียวจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับก็อันนี้นะเวลาเข้ามาเล่นครั้งแรกครับก็จะมีเนื้อเรื่องขึ้นมาประมาณนี้เนาะก็กดข้ามๆไปครับอันนี้ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยเหมือนสัญญาณ Wi-Fi มันตัดพอดีนะครับผมก็เลยแบบมันเล่นแล้วแหลกๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆเนี่ยเกจ ที พี ของมาโคโตะเนี่ยโดนลดบ่อยมากนะครับผมก็เลยต้องใส่เลมาช่วยทดแทนนะครับไม่งั้นมันเจาะเกราะได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับอ่าโอเคเอริโกะทุบไปแสนสี่นะครับแล้วก็คริสติน่าฟันไปแปดหมื่นสามนะครับ ก็ damage หลักของทีมนี้นะครับ ก็คือเอริโกะแล้วก็คริสติน่านะครับ ส่วนเลเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับ ก็คือเอามาเจาะเกาะเสริมนะครับ โอเคคริสติน่าฟันไปนะครับ อ่าเลือดบอสเหลือประมาณ สองแสนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูการทุบของเอริโกะครั้งนี้ให้ดีนะครับ ตู้ม สองแสนสอง ครับ เวลาเหลืออีก สามสิบห้า วินะโอ้โห คือแบบเหลือๆมากเลยครับทีมนี้ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดการเทพีโศการะดับ VeryHard นะครับผม อ่ะ ก็นี่คือ damage นะครับ น้องเอริโกะจัดไป ห้าแสนสามหมื่น นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ PrincessConnect เนี่ย ก็เดี๋ยวสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเร็วกันแซ่ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ